อย่าลืมกด
ติดตาม แชร์
ไลค์
กด Subscribe
ให้ช่อง
ในร้านนี้นะคะ
วันนี้น้อง Nene อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไร ชื่อร้านเพน เพนอะไร
วันที่ฉันไม่มีใคร เปิดอ่านข้อความเก่าๆที่มีความหมายจากวันนั้น คือความห่วงใยที่เธอให้ฉัน ข้อความเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมา
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่า
สวัสดีค่ะวันนี้จะพบกับ Nene Channel เราอยู่ร้าน เพนพริกเผ็ดนะคะ อยู่ที่ชะอำนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้น้องมาสั่งอะไรกินคะ
สั่งมาม่า
โอเค เดี๋ยว พอของน้องได้แล้วเรามารีวิวกันนะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค โอ้ น้องสั่งอะไรมาคะ
น้ำปั่นแตงโม
เนี่ยลองชิมนี้เป็นไง โอเคไหมรสชาติโอเคไหม ไหนมาม่าขอลองชิมบ้างได้ปะ สดชื่น
ใช่ค่ะ มีเม็ดมาด้วยนะคะ สีดำค่ะ
เคยมากินไหมร้านนี้
ไม่เคยนะคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่มาม่าสั่งน้ำส้มมาเหมือนกัน เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวของน้องก่อน
ใช่
เดินทางมาเหนื่อยปะคะ
เหนื่อยมากค่ะ
นอนอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นอนแล้วก็ตดด้วย ตดด้วย ใช่ไหมคะ ตดไปกี่ครั้งคะ เอาเข้ามาแล้ว โอ้ นี่ของใคร
อะไรวะ
ของแม่
ข้าวมา
ของแม่ อันนี้ของใครคะ ของน้อง อันนี้ของมาม่า โอเค
อุ้ย
ไหนลองชิมรีวิวดิเป็นไง
ขอทิชชู่หน่อยค่ะทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ค่ะ มา ไข่กรอบ
ลองชิมดู
นะคะมาเลย
เอาก่อน ระวังร้อนนะ
ฟังขึ้นเลยนะคะ
Nene ชวนชิม อืม ดูน่ากินมากเลยอะเนเน่กินอะ เอ๊ะ ทำดีๆ ใช้ช้อนด้วยดิ รสชาติเป็นไง ยกนิ้วให้ไหม
แบบ
ยกนิ้วให้ปะ ชิมน้ำซุปยัง ไหนลองบอกเดี๋ยวมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไง
เพราะปกติเขาสั้นๆเนาะ อันนี้โคตรยาวเลย
เออ อ่ะลองชิม
อืม
ดีไหม
เหมือน
เหมือนอะไร
ไข่พะโล้อ่ะน้ำมันอ่ะ
อ๋อ รสชาติเหมือนไข่พะโล้นะคะ
ใช่
โอเคงั้นน้องกินไปนะไม่กวนแล้วนะ
ค่ะ
<laughs>
พอกินเสร็จจะมา ดูกันนะคะ ว่าจะหมดไหม
อ่า
จะอยู่ไกลห่างสักเท่าไหร สิ่งหนึ่งที่ยึดใจเราอยู่ผูกไว้ไม่ให้เราห่างกันคือความห่วงใยที่เธอให้ฉันคำพูดเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมา
ให้ฉันได้รับรู้ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน ในวันที่ฉันไม่มีใคร เปิดอ่านข้อความเก่าๆที่มีความหมายจากวันนั้น